สวัสดีครับ นี่คือต้องซ่ารีวิว วันนี้เปลี่ยนกล้องครับ ใช้กล้องใหม่ตอนนี้กล้องที่บันทึกที่อัดอยู่เนี่ย อันนี้เป็นภาพจากกล้อง Sony ซี วี อี สิบ นะครับ ปกติผมจะใช้ Sony ตัวนี้ครับ แซด วี วัน ซี วี วัน แซด วี วัน อันนี้ใช้มานานมากแล้ว แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นในการที่ทำให้มีอุปกรณ์ในการที่จะมาอัดคลิปหรือทำ vlog อะไรพวกนี้ครับ เดี๋ยวผมลองใช้แล้วจะเอามารีวิวอีกทีหนึ่ง วันนี้สิ่งที่อยากจะมาพูดถึงก็คือ กล้อง Canon ตัวนี้ครับ Canon V สิบ ที่เป็นกล้องประจำตัวเหมือนกัน เป็นกล้องหลักในการใช้ทำ vlog วันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าการใช้งานตัวนี้ในชีวิตจริงเนี่ยมันเป็นยังไง เอาตัวกล้องให้ดูก่อนละกันครับ มัน compact มาก มันเล็กมาก ที่ผมชอบเนี่ยเพราะว่ามันถือง่ายนะครับ ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นเหมือนปุ่มชัตเตอร์ เป็นปุ่มกดอัด มีอยู่แค่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วตรงนี้เป็นเลนส์ ระยะเลนส์ของกล้องตัวนี้นะครับ จะเทียบเท่า สิบแปด มิลลิเมตร ถ้าเทียบกับ full frame นะ ระยะ สิบแปด ถือว่ากว้างเพียงพอที่จะทำให้เราเนี่ยถือระยะแค่นี้ครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ อย่างนี้เลย แล้วเวลาเราถือแบบนี้ ข้อสะดวกก็คือนิ้วโป้งเราจะอยู่ตรงนี้ครับ วิธีการถือก็จะเป็นอย่างนี้เลย เท่านั้นเลย แล้วถ้าสมมุติเราจะดูถ่ายตัวเองแล้วเราเห็น เราจะเห็นตัวเองก็ flip กล้องมา flip จอมาได้แบบนี้ ลักษณะที่เราถือเราถ่ายก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ตัวตัวหน้าตาของมันเนี่ย มันเหมือนมือถือ มันไม่ประเจิดประเจ้อ ไม่เป็นเหมือนแบบกล้องสักเท่าไหร่นะ ถ้าเทียบนะ ถ้าเทียบกับที่ผมเคยใช้ ซี วี วัน มา Vlog เนี่ย อันหนึ่งก็คือ หน้าเลนส์ระยะของ ซี วี วัน เนี่ยครับ เขาจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ก็ถือว่ากว้าง มือถือเนี่ยจะอยู่ประมาณ ยี่สิบแปด ที่มันเป็นระยะ normal ของมือถือนะ ไม่ใช่ตัวที่เป็น ultra wide อะไรแบบนั้น พอมันเป็น ยี่สิบสี่ เนี่ย มันก็จะได้ประมาณหนึ่งครับ แต่เวลาเราถือแล้วยิ่งเปิดโหมดกันสั่น กล้องพวกนี้เวลามันกันสั่นนะ มันจะเป็นกันสั่นดิจิตอล กันสั่นดิจิตอลคือสมมุติพื้นที่จอทั้งหมดเท่านี้เนี่ย เขาก็จะ crop เฟรมเข้าไปเพื่อให้เหลือพื้นที่ในการที่จะเหมือนขยับ เขาจะล็อกพิกเซลอะไรแบบนี้ครับ อันนี้มันเป็นเรื่องของ เอ ไอ แล้วผมจะให้ดูถ้าเป็น Sony ซี วี วัน เวลาผมจะ vlog เซลฟี่เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ มันจะมีจอนี้มา ข้อดีก็คือ จอใหญ่ ข้อดีก็คือ สาม นิ้ว แต่อันเนี้ยจอแค่ สอง นิ้ว แต่มันก็จะทำให้ compact ครับ ความประเจิดประเจ้อก็จะคนละแบบก็จะต่างกัน อันนี้เราถือกล้องเหมือนมือถือแต่เราได้ภาพแนวนอน ซึ่งเวลาผมเอามา on YouTube ก็จะมักจะเป็นแนวนอนมากกว่า แต่อันนี้ก็จะดีกว่าตรงที่มันซูมได้ อันนี้ก็ซูมได้นะ ตัวนี้ซูมได้เป็น digital zoom เวลาซูมเนี่ยก็จะมีให้เลือกกดปุ่มตรงกลางตรงนี้ แล้วก็จะมีตัวซูมเนี่ยเป็น หนึ่งจุดห้า เอ็กซ์ สองจุดศูนย์ เอ็กซ์ สามจุดศูนย์ เอ็กซ์ มันก็จะเป็นแบบ digital zoom นะครับ ก็จะปึ๊บปึ๊บเข้าไป ถ้าเป็น สาม เอ็กซ์ ก็จะเบลอๆหน่อย แล้วปุ่ม Operate ด้านหลังก็เปิดตรงนี้เลยครับ เปิดปิดอยู่ตรงนี้ กดปุ๊บ มันก็เปิดขึ้นมาเร็วรวดเร็วดีนะครับ แล้วก็เป็นปุ่มเมนูปุ่มอะไร มันจะมีอยู่แค่นี้เลยครับ มีขาตั้งด้วย แต่ขาตั้งเนี่ยก็จะประหลาดนิดนึง เพราะว่ามันอยู่ข้างหลังจอ วิธีจะเอาขาตั้งออกก็คือต้องแง้มจอมานิดนึง แล้ว เปิดขาตั้งลงมาแบบนี้ ถ้าเอาสะดวกติดมือเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยเปิดขาตั้งเท่าไหร่นักเท่าที่ผมใช้นะครับ แล้วก็มีช่องเสียบไมค์แต่ว่าผมก็ใช้ไมค์ของเขาเนี่ยแหละไมค์หัวกล้องจะอยู่ตรงนี้ เรื่องของไมค์เนี่ยคือมันทำให้กล้องตัวนี้ครับมันทำให้ผมนึกถึงกล้องวิดีโอสมัยก่อน กล้องวิดีโอที่เป็น camcorder ที่ต้องถือแบบเนี้ยกล้องวิดีโอยุคนั้นเนี่ยยุคแรกเลยเนี่ยครับเลนส์ดีมากมีการสั่นเวลามัน jerk เวลาอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้เขย่าเหมือนกับตัวนี้ ตัวนี้ผมเคยเอาไปถ่ายที่เป็นภูเก็ตอะเดินถ่ายรูปแล้วก็มือหนึ่งถือ จี อาร์ สาม มือหนึ่งถือตัวนี้แล้วก็อัดถ่ายนะครับ ระหว่างรอ คนอื่นกินข้าว ก็เลยเอากล้องนะครับมา ลอง snap ดูถนนแถวนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือพอแสงมันน้อยหรือผมไม่ได้ไปเปิดโหมดกันสั่นอะมันสั่นเขย่าแบบมันเป็นเขย่าเลย แต่กล้องรุ่นนั้นอะกล้องที่เป็น camcorder อะเขาสั่นมัน jerk กำลังสวยงามกำลังดีครับ แล้วเรื่องของไมค์เนี่ยถ้าใครเคยใช้ camcorder กล้องวิดีโอยุคแรกเนี่ยไมค์ของกล้องพวกนั้นก็เสียงดีเหมือนกันไม่ต้องมาต่อไมค์นอกคือมันไม่ได้แยกเสียงได้ดีมากแต่สมมติเราพูดกับกล้องเนี่ยมันก็จะชัดเจนมีเสียงเข้ากล้องที่ได้ยินได้ ซึ่งตัวนี้ครับไมค์ของเขาเนี่ยทำได้ เราสามารถเดินถนนแล้วเราก็พูดได้ เพราะว่าพอเราเซลฟี่เนี่ยตัวนี้มันจะตั้งอยู่ตรงไมค์แล้วเวลาเราพูดถ้าเสียงเรามันเข้าไปตรงนี้ครับมันก็จะสะท้อนลงไมค์ทำให้เสียงมันโอเคดีขึ้น แต่พอสมมุติว่าเราหันไปเราเปิดกล้องไว้เงี้ยแล้วเราหันไปถ่ายอะไรที่มันเร็วๆที่เราอยากให้คนเห็นข้างหน้าเราว่ามันเป็นอะไรไอเนี้ยก็จะบังไมค์แทน แต่เสียงเราก็จะเข้าไปแต่มันจะเหมือนมันจะมี เอ ไอ ที่ generate ทำให้เสียงเรามันมีเพี้ยนๆไปนิดนึงครับแต่ได้ยินอยู่ แต่ยังไงก็สู้การต่อไมค์ไม่ได้เขาก็มีเผื่อไว้นะครับ ทีนี้ถามว่าเสียบไมค์แล้วแต่กล้องไม่มี hot shoe ไม่มีตัวเสียบขาไมค์เลยเนี่ยแล้วจะทำยังไง ถ้าเป็นกล้องแบบเนี้ยมันจะมี ช่องแฟลชอย่างนี้ เราก็เสียบไมค์ shotgun ได้เหมือนกับที่ผมใช้ที่เวลาอัดคลิปรีวิวเนี่ย แต่ตัวเนี้ยไม่มี เขาก็มีอุปกรณ์เสริมครับ เป็นของ Small Rig เป็นกรอบประมาณพันหนึ่งมั้ง เป็นกรอบแล้วก็มี Dead Cat Dead Cat ก็คือตัวที่เป็นกันลมอะครับ เป็นขนแมวเขาเรียกขนแมว Dead Cat ขนแมวตายแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นชื่อเฉยๆนะเขาไม่ได้เอาขนแมวจริงๆมา เพื่อแบบเวลาลมมันเข้าเวลาลมแรงๆ มันก็จะทำให้ไม่มีเสียงลมเข้าไมค์ฟุบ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 นะครับ อันนั้นอ่ะก็จะมีตรงเนี้ยมาให้เราติดตั้งอุปกรณ์ แต่มันก็จะทำให้กล้องที่มันเป็นฟอร์มเล็กๆแบบเนี้ย ใหญ่ขึ้นไปอีก ซึ่งผมว่ามันไม่ตรงกับวิธีการใช้งาน กล้องอันเนี้ยเขาทำออกมาเพื่อให้มันสะดวก เสร็จแล้วใส่กระเป๋า ถือกับมือก็ไม่ได้รบกวนอะไร ตอนผมถือไปแล้วไปถ่ายตอนที่พี่สมเกียรติเซ็นแผ่นเสียงให้อะผมก็ให้แฟนผมเนี่ยใช้กล้องถ่ายภาพบรรยากาศโดยรวมไว้ ถ้าไม่สังเกตดีๆก็จะไม่เห็นนะครับว่าผมถือกล้องตัวนี้ไว้กับตัวแบบนี้ด้วย พอเราถืออย่างเงี้ยมันก็เล็กแล้วเซ็นเซอร์หนึ่งนิ้วสำหรับผมเนี่ย ผมชอบนะ ตอนนี้ใช้เป็นกล้อง Vlog สำหรับออกไปข้างนอกเป็น outdoor แบบโดยตรงเลย ข้อสังเกตอันนึงก็คือไม่มีช่องแบตนะครับ แบตอยู่ในนี้ เราไม่รู้ว่าใช้ไปนานๆแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรยังไงกับแบต มันจะมีวิธีเปลี่ยนไหม หรือว่ามันจะคงทนขนาดไหนก็ลองใช้ดูกัน แต่ยังไงก็เป็นปีๆครับ ส่วนเรื่องของหน่วยความจำมีช่องการ์ดอยู่ตรงตูดตรงนี้ ใช้เป็น micro เอส ดี แบบนี้ การใช้ micro เอส ดี แบบนี้ก็จะ ลำบากนิดนึงเพราะว่าถ้าสมมุติเราจะเอารูปออกมาจากกล้องโดยที่ใช้ dongle แบบที่เราใช้ปกติเนี่ยเราก็ต้องมีอะแดปเตอร์มาเสียบอันนี้แล้วค่อยเข้า dongle แล้วค่อยเข้ามือถือถ้าใครใช้ iPhone สิบห้า แล้วนะครับมันก็จะเป็น ยู เอส บี ซี หรือ iPad เนี่ย ยู เอส บี ซี ก็จะต่อ ยู เอส บี ซี จากอันเนี้ยแล้วเสียบเข้าตัวอุปกรณ์ของเราได้เลยเราก็ไม่ต้องวุ่นวายแล้วเราก็โอนถ่ายไฟล์รูปวิดีโอหรืออะไรแบบนี้ได้เลยครับหรือไม่ก็โอนทางแอปเขามีแอปตัวนี้ Canon Camera Connect นะครับพอเรา Connect ไปเนี่ยมันก็จะมีตัวกล้องเก็บไว้เลยแล้วเวลาเราใช้เราเปิดกล้องพอเปิดปุ๊บเนี่ยแล้วเปิดแอปอ่ะเขาจะ Connect มันจะเลือกได้เลยว่าจะเป็น Live Stream หรือว่าจะเป็นเอามาถ่ายหรือจะ Import Movie สมมุติว่าผมเลือกเป็นชุดนะครับเขาก็จะ Connect กันแบบนี้เดี๋ยวนี้อุปกรณ์พวกนี้กล้องยุคนี้ก็คือจะต่อ Wi-Fi ได้อยู่แล้วและเอามาใช้เป็นที่เรียกว่าเป็นเหมือนเว็บแคมอ่ะก็ได้เช่นกันอันนี้ก็คือเป็น Wireless ครับคุมได้ เป็นหน้าจอคุมจากมือถือ ได้เหมือนกันก็จะมีแหลกนิดนึง แล้วก็กล้องเขามี เอช ดี เอ็ม ไอ มา เอช ดี เอ็ม ไอ จากกล้องเนี่ยผมไม่เคยใช้เลยนะทุกกล้องทุกตัวเขาจะมี เอช ดี เอ็ม ไอ มา ให้ตลอดใส่ขาตั้งได้นะครับมีช่องใส่ขาตั้งแบบนี้แล้วมีความคงทนแข็งแรงนะครับวัสดุดี เนื้อดีนะครับมันมีสองสีอีกสีหนึ่งตรงนี้จะเป็นเงินเงินนะครับมันจับถนัดมือไม่ต้องระวังมากฟิล์มผมก็มีฟิล์มกระจกติดกันรอยไว้สำหรับหน้าจอเวลาเราเก็บเราก็มีกระเป๋าหรือถุงผ้าที่มันเป็นผ้าหนาๆช่วยคลุมเครื่องไว้หน่อยก็แค่นั้นก็อยู่แล้วก็ไม่เบียดเบียนพื้นที่กระเป๋ามากนะแล้วเราก็ได้ข้อสรุปตรงที่ว่าเราเป็นพวกชอบกล้องนะครับคำว่าชอบกล้องหมายถึงว่าเป็นภาพที่เป็นจากกล้องการที่มาจากชุดเลนส์แล้วเข้าไปเจอเซ็นเซอร์แล้วมันจะมีเนื้อสีมีมิติมี processor บางอย่างที่ทำมาเพื่อเก็บภาพบันทึกภาพอันนั้นไว้นะครับแต่ทีเนี้ยพวก ดี เจ ไอ Osmo Pocket หรือพวกกล้อง Action Cam หรือกล้องที่มันเซ็นเซอร์เล็กๆอ่ะเขาจะเป็นภาพที่เรียกว่า เอ ไอ ก็คล้ายๆภาพมือถือเลยต่อให้สวยยังไงหรือว่าสามารถทำสีได้สิบบิตหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นลึกๆเข้าไปเนี่ยมันก็ยังเป็นกล้องที่เป็น เอ ไอ อยู่ดีแล้วด้วยความว่าฟอร์มมันนะครับถ้าเป็น Osmo Pocket ก็จะสูงๆหน่อย แต่เรียวๆเล็กๆผมก็ดูแล้วก็ยังไงอันเนี้ยเข้ามือแล้วเราใช้อยู่เป็นการใช้งานเป็นมนุษย์ซื้อมาใช้จริงๆแบ่งปันกันนะครับใครสงสัยยังไงหรือมีคำถามอะไรเกี่ยวกับตัวนี้เนี่ยก็คอมเมนต์มาได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ก็ได้นะครับมันจะมีผมจะทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆมีเพจต้องซ่ารีวิวนะครับไป search ได้เลยใน Facebook search คำว่าต้องซ่านะครับขึ้นเลย inbox อะไรเงี้ยคุยกันได้ครับปรึกษากันกับอุปกรณ์ทุกอย่างที่ผม เอามารีวิวได้หมดเพราะว่าซื้อมาใช้จริงบางอันอาจจะใช้แล้วไม่ชอบก็มีขายปล่อยออกไปสอบถามข้อมูลได้ครับจะพยายามหาคำตอบมาให้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่กับต้องซ่ารีวิวครับ